ค่ะมาเริ่มโจทย์ข้อแรกเลยนะคะ ข้อที่ สิบแปด นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างกำไรและราคาทุนของสินค้าในร้านแห่งหนึ่งเป็นไปตามสมการ y เท่ากับ สอง x ลบสามสิบ ถ้าราคาทุนของสินค้า สาม ชนิดคือ สามสิบเอ็ด สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก และ สามสิบเก้า แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตของกำไรในการขายสินค้า ห้า ชนิดเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ หนึ่ง ยี่สิบห้า สอง สามสิบ สาม สามสิบห้า และ สี่ สี่สิบ บาทค่ะ มาทำเป็นตารางนะคะ โดยเราจะหาช่องกำไรนี้จากสมการที่เขาให้มาค่ะ คือสมการตัวนี้นะคะ y เท่ากับ สอง x ลบสามสิบ y เท่ากับ สองคูณสามสิบเอ็ดลบสามสิบนะคะ เท่ากับ หกสิบสองลบสามสิบ y เท่ากับ สามสิบสอง ค่ะ y ในช่องแรกจะเป็น สามสิบสอง นะคะ ส่วนช่องอื่นๆก็จะแทนค่าลงกันมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะเป็น สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง และ สี่สิบแปด ค่ะ แล้วเราจะหาค่าเฉลี่ยของชุด x นะคะ โดยการหาค่าเฉลี่ยของชุด x ทั้งหมดมาบวกกันค่ะ จะเป็น สามสิบเอ็ด บวก สามสิบสี่ บวก สามสิบห้า บวก สามสิบหก และบวก สามสิบเก้า ค่ะ หารด้วย ห้า นะคะ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ ส่วน ห้า หารกันจะได้เป็น สามสิบห้า นะคะ แล้วเราจะมาแทนค่าจากสมการที่เขาให้มาค่ะ คือ y เท่ากับ สอง x ลบสามสิบ นะคะ เนื่องจากตัวนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะคะ จะทำจะเขียนใหม่เป็น y bar นะคะ เท่ากับ สอง x bar ลบสามสิบ เท่ากับ สอง คูณ สามสิบห้า ลบสามสิบ ค่ะ จะเท่ากับ เจ็ดสิบ ลบสามสิบ เจ็ดสิบ ลบสามสิบ จะเหลือสี่สิบ นะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้คือ สี่สิบ ค่ะ ต่อข้อสี่ค่ะโจทย์ข้อ
ค่ะ
สิบเก้า ตารางแจกแจงความถี่แสดงจำนวนนักเรียนในช่วงห้องช่วงอายุต่างๆของนักเรียนกลุ่มหนึ่งเป็นดังนี้ ช่วงอายุ หนึ่งถึงห้า ความถี่ สี่ หกถึงสิบ ความถี่ เก้า สิบเอ็ดถึงสิบห้า ความถี่ สอง สิบหกถึงยี่สิบ ความถี่ ห้า อายุเฉลี่ยของนักเรียนกลุ่มนี้เท่ากับเท่าใด หนึ่ง เก้า ปี สอง เก้าจุดห้า ปี สามสิบ ปี สี่สิบจุดห้า ปี เราจะมาดูจากตารางเลยนะคะ เราจะหาค่า xi โดยการนำหนึ่งกับห้านะคะ มาบวกกันแล้วหารสองค่ะ จะได้ สามนะคะ ช่องนี้แปดช่องนี้สิบสามและสิบแปดค่ะ ส่วนข้ออื่นๆอันนี้ก็ทำเหมือนกันลงมาเลยนะคะ ส่วนเราจะหาค่า fi xi ก็จะมาจากการนำความถี่กับ xi มาคูณกันค่ะ ช่องนี้นะคะจะได้ สิบสอง แล้วก็ เจ็ดสิบสอง ยี่สิบหก เก้าสิบ ค่ะ ทำลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะมาแสดงวิธีทำโดยการใช้สูตรค่ะ x bar เท่ากับ sigma fi xi ส่วนด้วย sigma fi ค่ะ sigma fi xi หาได้จากผลรวมของ fi xi นะคะ โดยการนำ สิบสอง เจ็ดสิบสอง ยี่สิบหก และ เก้าสิบ มาบวกกันค่ะ จะได้เท่ากับ สองร้อย นะคะ sigma fi นะคะ หาได้จากผลรวมของความถี่นะคะ นี่นะคะนำตัวนี้นะคะมาบวกกันนะคะ จะได้เท่ากับ ยี่สิบ ค่ะ x bar นะคะ จะเท่ากับ สิบ ค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อสามนะคะ
ค่ะ
สามสิบหก นะคะกำหนดแผนภาพต้นใบของข้อมูลชุดหนึ่งดังนี้สำหรับข้อมูลชุดนี้ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงนะคะ เราจะเขียนแผนภาพแผนต้นใบใหม่นะคะ ให้เป็นตัวตัวจะได้แบบนี้ค่ะ เริ่มจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ จะเท่ากับ ตัวนี้จะเป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ จะเท่ากับทุกตัวบวกกันนะคะ ส่วนด้วยจำนวนตัวค่ะ จะเท่ากับสองร้อยสี่ส่วนสิบสองนะคะหารกันจะได้สิบเจ็ดค่ะตัวนี้คือค่าเฉลี่ยเลขคณิตนะคะ ถัดมาค่ามัธยฐานนะคะ ต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะคะก็ตอบตัวที่อยู่กลางเราจะได้เขียนใหม่เป็นนะคะตัวนี้คือค่ามัธยฐานนะคะ จะหาค่ามัธยฐานจะมีอยู่สองขั้นตอนนะคะหาค่ามัธยฐานอยู่ตำแหน่งไหนก็ดูว่าตำแหน่งนั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่สูตรจะมีสองสูตรนะคะ สูตรแรกคือ n บวกหนึ่งส่วนสองสูตรที่สองคือ n ส่วนสองนะคะแต่เราจะใช้สูตรนี้ค่ะคือ n บวกหนึ่งส่วนสองนะคะจะได้เป็นสิบสองบวกหนึ่งส่วนสองจะเท่ากับ หกจุดห้า ค่ะหาตัวที่ หกจุดห้า มีค่าเท่าไหร่อยู่ระหว่างตัวที่หกกับเจ็ดนะคะคือตัวที่ สิบหกกับยี่สิบค่ะมัธยฐาน จะเท่ากับสิบหกบวกกับยี่สิบส่วนด้วยสองนะคะคำตอบของมัธยฐานจะเท่ากับสิบแปดค่ะ ต่อมาคือฐานนิยมนะคะ ฐานนิยมคือตัวที่ซ้ำกันมากที่สุดจะเห็นว่าข้อมูลไม่มีตัวไหนซ้ำเลยนะคะยกเว้นยี่สิบสองมีซ้ำกันสองตัวนะคะ ฐานดังนั้นฐานนิยมเท่ากับยี่สิบสองค่ะ และมัธยฐานเท่ากับสิบแปดค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับสิบเจ็ดค่ะดังนั้นถ้าเรียงลำดับที่ถูกต้อง จากข้อมูลที่เป็นจริงนะคะตอบข้อสี่ค่ะ